แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับรับเงินบำนาญประกันสังคมมา 3,000 กว่าบาทต่อเดือนซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าค่าเช่าต่างๆก็ไม่เหลือแล้วนะ 3,000 ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับบำนาญเดี๋ยวลองไปดูกันว่า เขาพิมพ์แชร์ประสบการณ์มายาวๆเนี่ยมีอะไรนอกจาก หัวข้อ topic นี้อีกบ้างนะครับ ใครอยากแชร์ประสบการณ์สามารถพิมพ์แชร์ประสบการณ์ของคุณมาได้เลยนะครับประสบการณ์ของคุณมีค่ามากนะครับเวลาคนอื่นมาเรียนรู้นะครับมารับรู้ไปด้วยนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ อ่านให้ฟังนะครับ คนที่ได้รับบำเหน็จมาแล้วนะครับเดือนละ 3,000 กว่าบาทไม่มีสิทธิ์ได้รับปรับเพิ่มถูกต้องหรือไม่นะครับ รับ คำถามเนี้ยนะครับเป็นการถามมาใน หัวข้อของการปรับฐานเงินสมทบในปีหน้านะปี 67 ที่จะมีการปรับฐานแล้วก็ปรับสูงสุดไปจนถึง 23,000 บาทนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้รับบำนาญหลักหมื่นกว่าๆนะครับจากเดิมที่รับบำนาญ 7,500 บาทก็จะปรับเป็นหลักหมื่นนะก็คือปรับฐานบวกกับสิทธิประโยชน์อื่นๆจะปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันซึ่งคนที่รับมาแล้วเนี่ยจะไม่ได้มีการปรับเพิ่มหรือรับเพิ่มแต่อย่างใดก็ยังยึดของเก่าอยู่นะครับแต่ใครที่เริ่มต้น ส่งเงินสมทบใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับใครเงินเดือนสูงๆนะครับมีโอกาสได้ฐานเงินสมทบ สูงๆเข้าไว้ นั่นเองนะครับอ่ะมาอ่านต่อนะครับคนที่ได้รับบำเหน็จมาแล้วเดือนละ 3,000 กว่าบาทไม่มีสิทธิ์ได้รับ ไม่ได้รับการปรับเพิ่มถูกต้องไหมครับถูกต้องรับ บำนาญมา 3,000 กว่าบาทต่อเดือนไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายหรอกครับนะครับเจอค่าไฟฟ้าก็ไม่เหลือแล้วครับ ความจริงเงินบำเหน็จประกันสังคมเป็นเงินของผมเองที่หักเก็บสะสมเอาไว้ขนาดที่มีกำลังทำงานได้นะครับรัฐไม่ได้จ่ายสมทบให้เลยจึงกล่าวได้ว่าประชาชนไม่ได้รับสวัสดิการให้เลยนะครับ ก็หลายท่านก็ มีความคิดเห็นตรงกันว่าบำนาญที่เรา จะได้รับหรือคาดว่าจะได้รับในอนาคตเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายจริงๆนะครับเงินบำนาญมันน้อยมากนะครับ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทเนี่ยมันอาจจะไม่พอต่อค่าครองชีพรวมถึงเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับในอนาคตด้วย นะแล้วมันก็ ทำให้พูดตรงๆคือมันอยู่ไม่ได้อะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของการเลือกรับนะครับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับพอไม่สามารถเลือกได้แล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเป็นปัญหาหนึ่งที่บางคนอยากได้เงินก้อนเอาไปประกอบอาชีพ หรือเอาไปลงทุนด้านอื่นๆซึ่ง เอาไปลงทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม เลี้ยงดูยามเกษียณนะครับเขาก็ไม่มีโอกาสได้ในจุดนั้นเพราะว่าเลือกไม่ได้นะครับก็เป็นอีกปัญหาที่3ขอจะต้องมาแก้ไขนะครับก็คือขอเลือกนะครับก็คือสามารถขอเลือกได้ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญกันแน่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการแชร์ประสบการณ์ที่น่าสนใจนะครับ อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆผมอยากให้มีการปรับ ในส่วนของ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยอยากจะยึด60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ ฐานเงินสมทบสูงที่สุดนะครับ60เดือนนะเอามาเฉลี่ย ผมไม่อยากยึด60เดือนสุดท้ายล่าสุดเท่าไหร่นะเพราะว่า60เดือนสุดท้ายล่าสุดมันมีปัญหาตรงที่บางคนไปส่งมาตรา39เป็นผลให้บำนาญชราภาพที่ควรจะได้เยอะกลับได้น้อยลงอันนี้มันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่มันเป็นความเป็นจริงแล้วก็หลายคน เจอแล้วนะครับพอเจอแล้วเนี่ยมันแก้ไขกลับไปทำอะไรไม่ทันแล้วมันก็ต้องยอมรับในสดุดีว่าต้องได้รับบำนาญหลัก พันต้นๆหรือบางคน900กว่าบาทเงี้ย960ก็ต้องยอมรับโดยสดุดีโดยที่ไม่อาจที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆได้เลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลกว่าคนที่ได้บำนาญ 3,000 อีกนะอันนั้นน่ะ เพราะบำนาญเขาได้น้อยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่หลวงที่จะต้องมีการปรับจริงๆอยากให้มันมีการปรับเนี่ยแหละ นะครับหลายท่านจะได้ อย่างน้อยบำนาญหลัก 3-4 พันนะครับก็จะช่วยได้หน่อยนะดีกว่าบำนาญหลักพันกว่าบาทนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะครับยินดีที่จะรับฟังแล้วก็เอามา ขยายเอามาเพิ่มเติมหรือให้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละท่าน นะครับยินดีอย่างยิ่งฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ